หัวใจของความเป็นผู้ให้ เปิ้ล นาครยกย่องจิตอาสาผู้เสียสละ คุณเคยรู้สึกทึ่งกับคนที่พร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนไหม เรื่องราวต่อไปนี้จะทำให้คุณประทับใจยิ่งกว่าเดิม เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมา เปิ้ล นาครศิลาชัย นักแสดงและนักธุรกิจชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความสุดซึ้งผ่านทาง Facebook เพื่อยกย่องและให้กำลังใจเหล่า จิตอาสา ผู้เสียสละจากทั่วประเทศ เปิ้ล นาครได้เน้นย้ำถึงความเหนื่อยยากและความเสี่ยงที่จิตอาสาทุกคนต้องเผชิญในการลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไฟไหม้แผ่นดินไหวหรือภัยพิบัติอื่นๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยสิ่งสำคัญที่สุดคือจิตอาสาเหล่านี้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจและบางครั้งยังต้องเสียสละทรัพย์สินส่วนตัวโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆนอกจากการได้เห็นรอยยิ้มและความปลอดภัยของผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน แต่เรื่องราวไม่ได้จบเพียงเท่านั้น เปิ้ล นาครได้กล่าวถึงความรู้สึกสุขใจที่ได้เห็นรอยยิ้มของผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือซึ่งเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเขานี่คือสิ่งที่ทำให้จิตอาสาทุกคนยังคงยืนหยัดทำความดีต่อไป และนี่คือประเด็นที่น่าสนใจ เปิ้ล นาครได้เน้นย้ำว่าจิตอาสาเหล่านี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ในมูลนิธิใหญ่ๆเท่านั้นแต่ยังมีกลุ่มจิตอาสาเล็กๆจากทั่วประเทศและจากภาคประชาชนอีกมากมายที่พร้อมจะช่วยเหลือทุกครั้งที่ประเทศชาติต้องการ คำถามที่น่าคิดคุณคิดอย่างไรกับความเสียสละของจิตอาสาเหล่านี้ คุณเคยมีประสบการณ์ในการช่วยเหลือผู้อื่นหรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันเรื่องราวดีๆกันได้เลย